วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะ กาลห้า ปุคคละ นับอสว วันนี้เราจะเริ่มคู่แรกเลยนะทุกสมุ หนังสือหน้าที่เก้าสิบสองเอกสารหน้าที่แปดหนึ่ง การห้าก็มาจากการหนึ่งกับการ สาม การหนึ่งผสมการสาม ตั้งคำถามร่วมกันนั่นเอง สันนิษฐานทุกกำลังเกิด ขาเกิดมาหมด ยกเว้นขาเกิดของ อะมะผะ กุนั่นเอง ใช่ไหม อะมะผะกุ นอกนั้นมาหมดเลยนะ ขาเกิดของปฏิสนธิก็มา ขาเกิดของปวัตติ ก็มานะขาเกิดของปวัตติเนี่ย ตั้งแต่ปฐมภวังค์ไปจนถึงขาเกิดของ จุติ สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ สมุ จะไม่เกิด เราต้องมองไปที่การสามปุคคละ สมุจะไม่เกิดเนี่ย ก็นับตั้งแต่ โลเจ็ด เป็นต้นไปใช่ไหม โลเจ็ดเนี่ยเป็น สองจุดสอง ขอจำได้ไหม แล้วก็ตามด้วย สองจุดสาม นะ สองจุดสี่
อันนี้ต้องสองจุดสอง ขอ ขอ
แต่ยังไม่ได้พูด พูดแค่ สองจุดสอง ขอแต่ยังไม่ได้พูดว่า คืออะไร
อันนี้มันกอ
โลเจ็ดถึงอนุเนี่ย สองจุดสอง กโอเค อืม เริ่มตั้งแต่โลเจ็ดถึงอนุคือ สองจุดสอง ก ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วก็ สองจุดสอง ขอเนี่ยคือโวทาน ใช่ไหม ก็ไปจนถึงนู่นเลยถึงไหนแหละ ถึง สมุจักไม่เกิดก็ชิจิคีนั่นแหละแต่ว่าเฉพาะขา ขาเกิดใช่ไหม ก็เรียกว่าอรถขาเกิดนะ ก็คือไปจนถึงขาเกิดของปัจฉิมจิตอะ มองเห็นภาพไหมเนี่ย อ๋อมันไม่มีภาพให้เห็น มันไม่มีภาพให้เห็นใช่ไหมก็เลยมองไม่เห็น นะ เนื่องจากสันนิษฐานเนี่ย เขาให้ขาเกิดมาหมดเลย แต่สังขยะท่อนแรกเนี่ย จำกัดเฉพาะ ที่ เฉพาะขาเกิดที่สมุจักไม่เกิดอีกต่อไป สมุจักไม่เกิดอีกแล้วเนี่ย จึงเริ่มตั้งแต่ไหนนะ ตั้งแต่โลเจ็ดไป จนถึงขาเกิดของ ชิจิขี ก็คือสองจุดอะไรนะ สองจุดห้าไหม หรือสองจุดหก เราเปลี่ยนเป็นสองจุดหกใช่ไหม ถึงสองจุดหกขาเกิดนะ นะ แต่เวลาเรียงลำดับเนี่ยอย่างที่บอกมาตลอดในการสามเนี่ย เรียงลำดับจากอะไรนะ จากสูงไปหาต่ำนะ จากสูงไปหาต่ำจากสูง ไปหาต่ำสูงสุดก็ต้องเป็น ขาเกิดของอรหัตมรรค ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยขาเกิดของ อรหัตผล ขาเกิด ก็เลยต้องคุยนานนิดเดียวท่านก็ดีใจว่า ท่านรู้ว่าอาตมา ไม่ค่อยรับแขก หน้ามันไม่รับแขกนะ แต่ว่าก็ต้องคุยนิดนึง อ่าต่อไปนะ ต่อไปเป็นปฏิปกหนังสือหน้า เก้าสองเอกสารหน้า แปดสอง สันนิษฐานสมุ จักเกิด ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นหนึ่งกับ สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม การสามนะดูวิธีการสามประกอบ หนึ่งกับ สองจุดหนึ่ง สมุจักเกิดเป็นอนาคตก็ต้องกี่ขา สองขา นะถ้าใจดี เขียนเขียนขาไว้ก็ได้สองขา จะได้รู้ภาพรวม สองขา สังขยะท่อนแรกชี้สังขยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ต้องนึกถึงการหนึ่ง ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องกำลังตายก่อน ใช่ไหม กำลังตายในการหนึ่งคือ สัง สังจัก นะ สังจัก ทางนี้ทางนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูสันนิษฐานเขาด้วยนะ ว่า องค์ธรรม ที่เราหาผ่านสังสยะแต่ละท่อนที่เป็นการหนึ่งเนี่ย มันอยู่ในกรอบนี้หรือเปล่า ในเนี้ย มีขาตายด้วย ขาตาย ทุกคนตาย ก็ต้องเป็นสังขาร มีขาดับ หรือพังคขณะไหม ในเนี้ย ที่ไม่ใช่ขาตายไม่ใช่ขาดับของจุติมีไหม มีเพราะนี่มันคือ ชีวิตหนึ่งนะ ที่มีเกิด มีชีวิตแล้วก็มีตายใช่ไหม ก็คือมีปวัตติอยู่ด้วย ขาดับของปวัตติ มีไหม มี ถ้าถ้าการหนึ่งเราก็คือ วจีพัง วจีพังเนี่ยนับตั้งแต่ ทางขณะของปฏิสนธิ ไปจนถึงทางขณะของจิตที่เกิดก่อนจุติจิต ใช่ไหมอ่า เนี่ยได้มาแล้ว ส่วนหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยเราเขียนขาอะไรนะ ซึ่งต้องเกิดต่อไปอีกเราใช้คำเดิมใช่ไหมนับตั้งแต่ ปฏิสนธิเป็นต้นจนถึงจิตที่เกิดก่อนจุติจิตอันนี้เขียนให้ เขียนขา ขาอะไรขาดับ แต่ตรงนี้ขาดับพังคขณะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ขาดับเหมือนกัน ลากดับ เป็นภวัติ ใช่ไหมของของ คนนี้ คือคนที่จะต้องเกิดออกไปอีก ผมพูดรวมๆเลยนะ แล้วก็ทุกไม่ใช่กำลังเกิดมีคนหนึ่งที่อาตมาเตือนบ่อยๆว่าเราจะลืมเขาแต่ห้ามลืม อะมะผะอุ มรรคบุคคลเบื้อง กลาง กลางนะ ใช่ไหม มรรคบุคคลเบื้องกลางสองคือใคร โสมะ กับอนามัผลบุคคลเบื้องต่ำสามคือโสผลสกผลอนาผลนะสูงสุดก็คืออนาผล เนื่องด้วยเขาอยู่ในอรูปภูมิ เขาจะต้องเป็นโสดาบันอย่างต่ำใช่ไหมสูงสุดอนาคามิผล ก็คือรวมเป็นผลบุคคลเบื้องต่ำสาม ในนั้นมันจะมีสองมรรค ปัจจนิก ปัจจนิก แบบนี้ก็เรียกว่ายากเย็น ยากความเย็น ยากเย็นแสนเข็ญ เขียนตัว ตัวเท่ามดอีกต่างหาก นู้นน่ะกระดานนู้นน่ะตัวมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวต้องเอาแว่นขยายหน่อย นะ ยาก ยาก การห้าการห้า ไปต่อนะปัจจานิ หนังสือหน้าหนึ่งศูนย์เก้าเอกสารแปดสาม สันนิษฐานทุกข์ไม่ใช่ กำลังเกิดก็ต้องเป็นสองจักกำลังตายวจิพังวจิพังใช่ไหม สองจุดหนึ่งสองจุดสองสองจุดสามสองจุดสี่สองจุด ห้า นะ แล้วก็ ในมรรคมรรคกับผลเนี่ยต้องเป็นปัญจโวนะ มรรคกับผลเนี่ยต้องเป็นปัญจโวใช่ไหม เออแล้วก็นอกจากนั้นอะมะปะอุนะ มีอะมะปะอุด้วยนะ สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่สมุ จะ เกิด สมุจะเกิดเนี่ย พอไปดูที่ คือถ้าดูการสามปุคคละเนี่ย มันจะได้หมายเลขหนึ่งกับสองจุดหนึ่งใช่ไหม หนึ่งกับสองจุดหนึ่งนะ ทีนี้ สันนิษฐานเขาให้กรอบมาว่าเป็น ขาตายทั้งหมด ส่วนขาตายของมรรคผลจะเป็นขาดับนะเป็นขาดับในปัญจ แล้วก็มีขาเกิดของมรรคผลในอรูปมาด้วย เราก็ต้องดูให้มันก็เรียกว่าให้มันเข้ากันได้ นะ อย่างในสังจักรเนี่ย มันมีคนที่ ตายแล้วสมุจะเกิดไหม มี มี ใช่ไหมตายแล้วสมุจะเกิดตอนนี้เขากำลังตายอยู่นะ ตายแล้วสมุจะเกิดมีไหม มีเขาเขียนสังจักรดึงสังจักรไปนะ ภูมิสี่ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังตายในสามสิบภูมิอกนิฏฐาภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการดับแห่ง จุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากามชะรูป ชีวิตนวกกลาที่ดับครั้งสุดท้าย ก็แปลว่าเขาอยู่ใน เขาอยู่ในอะไร เขาอยู่ใน สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม บางทีมันรวมรวมอยู่ในหนึ่งก็ได้นะ แต่มันเรื่องของเรื่องเนี่ยหนึ่งก็ดีสองจุดหนึ่งในการสามก็ดี ที่เป็นองค์ธรรมของสมุติจักเกิดเนี่ย มันมีคนตายไหมถ้ามีก็แปลว่าได้ นะ โดยที่เราจะต้องคำนึงถึงสันนิษฐานนะเป็นหลัก ไม่งั้นมันจะเกินเลยกรอบ ที่สำคัญนะมันจะเกินเลยกรอบองค์ธรรม ต่อไป ในวจีพังที่เป็นสันนิษฐานหรือเป็นการหนึ่งเนี่ย สมุจักเกิดมีไหมมันมีอยู่แล้วใช่ไหม มันมีอยู่แล้ว เราก็ดึงวจีพังเข้ามา ประเด็นมันก็เลยอยู่ที่ว่า เราจะเขียนอย่างไรเราจะ เขียนองค์ธรรมอย่างไรให้มันอยู่ในกรอบของสมุจักเกิด มันก็เลยไปดูที่ ตัวหนังสือเล็กแต่ตัวเขียนตัวใหญ่ ตัวเล็กเลย ปฏิภูนะ หนังสือ หน้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เอกสารแปดสี่สันนิษฐานสมุ สมุ จักไม่เกิด สมุจักไม่เกิดเป็นการสามเนี่ยก็นับตั้งแต่โลเจ็ดใช่ไหม โลเจ็ดต้องมีเจ็ดด้วยโลเจ็ด โลเจ็ด ไปจนถึงอนุแล้วก็โวทานแล้วก็อรมแล้วก็อรขแล้วก็ ทีทีคีนะ สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุก กำลัง เกิดแล้วก็เป็นขา ขาเกิด ใช่ไหม ขาเกิดเราเรียงลำดับจากสูงไปหาต่ำก็อรมขาเกิดนั่น นั่นคือ สองจุดสาม เนี่ยอรมขาเกิดตามด้วยอรข ขาเกิด แต่ในเนี้ย นะที่เคยบอกไว้จำได้ไหม สองจุดสี่ คือพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ สองจุดห้า คือพระอรหันต์ที่กำลังปรินิพพานนี่ก็มีขาเกิด นี่ก็มีขาเกิดทุกกำลังเกิดไหม ทุกกำลังเกิดไหม
ยังยัง
กำลังเกิดนี่หะจิอุ ซึ่งย่อมาจาก อรหันตานังจิตตัสสะอุปาทกเนในอุปาทกนาแห่งจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายไง เนี่ย อันนี้ถ้าถ้าจะให้ดีนะ ถ้าจะให้ดีนะเอกสารนะเสียงก้องๆนะ สองจุดสี่ขาเกิด สองจุดห้าขาเกิดเนี่ยตรงนี้
พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ถูก
สองจุดสี่ขาเกิด สองจุดห้าขาเกิด เฉพาะข้างบนนี่นะเฉพาะอันนี้นะ
สองจุดสี่สองจุดห้าขาเกิน
เดี๋ยวจะไปนึกถึงตรงนี้ อันนี้
สอง
อ่า ถึงขยับซ้าย อืม แต่มันมันมันต้อง เติมขา เติมขา ต้องแบบนั้น เนาะ แล้วก็ไปโวทาน โวทาน โวทานขาเกิดเหมือนกันนะ เพราะอะไรนี่ ทุกกำลังเกิดนี่คือโวทานขาเกิดเราเขียนไว้ก็ได้โวขาเกิด
ยังเกิดยัง
เนาะ ตอนนี้ก็โลเจ็ดถึงอนุขาเกิดตามนี้เลย ถูกแล้ว สองอันนี้เขารวมเป็นวิสัชนาเดียวกันนะยัตตาจิตตัสสะอนันตราอาคามะกามติละภิสันติตัสสะจิตตัสสะอุปาทกะ แต่ในองค์ธรรมก็จะแยกโวทานเป็นมุขยะใน แล้วก็โลเจ็ดถึงอนุเป็น เป็นอะไรนะ เป็น เป็นเนี่ยสัทธิสูปจาระในนะ ต่อไป สังขยาท่านที่สองทุกก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นขาตาย ใช่ไหมต้องเป็นขาตาย ทุกไม่ใช่กำลังเกิดขาตายอย่าง ในลำดับนะอรม ก็ต้องเป็น ขาตายขาดับ อัคคะมัคคสะพังคะคเน เราย่อว่าคะพัง แล้วก็ สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า นี่ก็เหมือนกัน สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า นี่คือ สองจุดสาม ใช่ไหมนี่คือ สองจุดสี่ สองจุดห้า ขาดับ ย่อว่าหะจิตพังก็คือ อรหันตานังจิตตสะพังคะคเน เนาะ แล้วอันนี้ก็คือโวทานขาดับ ซึ่งรวมกับโลเจ็ดถึงอนุขาดับ นะ รวมเป็นวิสัชนาว่ายัสสะจิตตสะอนันตระอัคคมะกังปฏิลภิสันติตัสสะจิตตสะพังคะคเน และที่เรามักจะลืมแต่ลืมไม่ได้นะ ก็คือ อาคะภะอุ อาคะเนี่ย ต้องเป็น